รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต อีซูซุ
โอ๊ยหาตั้งนานอยู่ไหนคะเนี่ยหาไม่เจอเลยเฮ้ยโทรศัพท์ไปถามเขาดีกว่าฮัลโหลอามค่ายมวยอุ้ยพี่
นี่น้องสาวขอโทรศัพท์พี่หน่อยนะกันนะขอห่น่อยที่ตอนนี้ต้องใช้หน่อยช่วยด้วยหน่อยเลย
ไม่ไม อย่าช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
โอ้ย
โอ้ยน้องฮีโร่มากเลยอ่ะเป็นนักมวยใช่ไหมคะเนี่ยช่วยพาไปหาค่ายหนึ่งหน่อยสิคะค่ายที่เขาบอกว่าเจ้าของค่ายหล่อมากๆเลยน้องพอทราบไหมคะ
พี่แมทธิวครับ
พา พาไปหน่อยได้ไหมคะไปค่ะไปค่ะอยู่ตรงนี้เหรอคะอ้าวค่ายคงสิทธานี่เองใครเป็นเจ้าของค่ายอะคะน้องนี่ป่ะเนี่ย
ใช่ครับเจ้าของค่ายยังหล่อ
โอ้โหเจ้าของค่ายหล่อมากเลยตัวใหญ่ด้วยไปไปข้างในกันเลยดีไหมคะพาไปหน่อยเร็วพี่อยากเจอมากเลยเนี่ยนำไปเลยค่ะว่าเจ้าของค่ายอยู่ไหนโอ้โหนักมวยเต็มเลย
ไหนยับสวยๆหน่อย
คนไหนเอ่ย
ยับสวยๆหน่อย
คนนี้เหรอคะ พี่เขียวๆเนี่ยเหรอคะขอบคุณน้องสองคนมากเลยนะคะ
เออเอาเว้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีโอ้โหนึกว่าใคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณแมธทิว ดีนนี่เองนะคะนี่คุณถามนิดนึงดิคะเป็นยังไงเป็นยังไงคะเนี่ยตอนแรกเป็นทั้งนักร้องนายแบบอยู่ดีมาอยู่กลายมาเป็นค่ายมวยคงสิทธาขึ้นมา
<laughs> ก็จริงๆแล้วก็มีหลายอย่างที่ที่ทำให้ผมเอ่ออยากทำโรงเรียนสอนมวยไทยแบบนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือใจรักมวยไทยมากจริงๆแล้วมันเป็นมากกว่ากีฬา
อืม อืม
มวยไทยจะแตกต่างจากกีฬาหรือว่าอ่าศิลปะป้องกันตัวอื่นอ่ามากเลยแหละ
ค่ะ ค่ะ
มีความสวยงาม อย่างที่เห็นอยู่ที่นี่คือเราก็จะสอนทุกเพศทุกวัย มีตั้งแต่
อืมผู้หญิงก็เรียนได้ค่ะ
ผู้หญิงมาเรียนเยอะครับ ผู้หญิงชอบ เพราะว่าอย่างแรกคือเอาไว้เป็นวิชาป้องกันตัวได้ดีนะครับ
ค่ะ
เราก็ไม่จำเป็นจะต้องออกไปเตะต่อยกับใครหรอกนะ แต่ว่าติดไม้ติดมือไปก็ดีใช่ไหมไม่เสียหาย
ป้องกันไว้หน่อยนึงก็ดีใช่ค่ะ
สิ่งที่สองคือหุ่น firm
ค่ะ
burn ไขมันได้ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกสามก็คือสนุกมีสังคมมีคนที่ชอบอะไรเหมือนเราอยู่ที่นี่ก็นั่งคุยกันมันดีนะก็โอเค
ค่ะ ค่ะ อืม
น้องๆเด็กๆก็มีเยอะครับ เด็กสุดตอนนี้ก็ห้าขวบ
โอ
ห้าขวบก็สอนกันสนุกเลย
้
เพราะว่าบางทีเด็กมากก็สมาธิสั้น
ค่ะ
แต่ว่าเทรนเนอร์ของเราก็มีมีเทคนิคพิเศษนิดหนึ่งฮะ
อืม ค่ะ แล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่าคงสิทธาคะ
คงสิทธาคือชื่อที่อาจารย์อาจารย์ผมให้มาครับนะฮะก็ปรึกษาในหลายๆเรื่องเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องของการตั้งสถานที่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ก็คือช่วยดูว่าชื่อนี้จะทำให้การค้ารุ่งเรืองมีกิจการดีอะไรประมาณนี้
ประมาณนั้นครับคำว่าสิทธาก็แปลว่าความสำเร็จ
ค่ะ อืมค่ะ
คงก็คือก็ก็ยั่งยืนก็คือประมาณว่าความสำเร็จยั่งยืน
สำเร็จยั่งยืนต่อไปอะไรอย่างนี้ เปิดตรงนี้เนี่ยคู่แข่งเป็นยังไงบ้างคะ มีคู่แข่งไหม
คู่แข่งไม่มีไหมอ่าจริงๆแถวนี้ก็มีค่ายอยู่ประมาณ สองสาม ค่ายแต่ว่าเขาแตกต่างจากเราที่เขาอาจจะเป็นค่ายมวยที่เขาจะเน้นเรื่องของการส่งนักมวยขึ้นชกตามสังเวียนต่างๆของเราก็จะเน้นเรื่องของการสอนตั้งแต่ทุกเพศทุกวัยอย่างที่เห็นก็เด็กผู้หญิงก็มากันเยอะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อาจารย์นี้เอามาจากไหนคะเนี่ยเป็นนักมวยจริงๆหรือเปล่าคะ
ครูมวยเป็นนักมวยทุกคนครับ
โอ้คือทุกคนเคยผ่านสังเวียนมาแล้ว
ก็มีที่ ใช่ครับก็บางคนก็ยังชกอยู่บางคนก็เลิกแล้วก็จะมาเป็นครูสอนที่ดีเราก็คัดมา
ค่ะ ค่ะ
คนที่เราคิดว่าสอนไปในสไตล์ของเราได้ดีที่สุด
ค่ะ
อย่างเช่นนักมวยเก่งๆไม่ใช่ว่าจะเป็นครูสอนที่เก่งทุกคนนะครับ
อืม ค่ะ
มันมันเป็นคนละวิชากัน
อืม
การสอนกับการที่จะชกจริงก็ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ อุ้ยดูเตะต่อยกันจริงๆเลยนะเนี่ย
มาจากค่ายมวยต่างๆฮะ แต่ตอนจริงๆก็
คุณครูออมมือให้หรือเปล่าคะ
<laughs> เอาให้แน่นอนครับคือไม่ได้ปล่อยให้ให้ต่อยกันเหลือปล่อยให้ใครเจ็บตัวเอาเท่าที่เราไหวแล้วก็นอกจากจะให้เตะเป้าหรือว่าเตะใครแล้วแต่คือจะต้องมีการรับด้วยคือทั้งลุกทั้งรับวิธีป้องกันตัวเราก็จะต้องมีการป้องกันตัวที่ดีฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นยกบังยกแขนบังอะไรเงี้ย
แล้ว ค่ะอย่างนี้เท่ากับว่าคุณแมทธิวเองก็ต่อยเป็นสิคะ
ผมก็ซ้อมอยู่ด้วยครับผมก็ซ้อมอยู่ด้วย
แล้วเป็นครูเองด้วยป่ะคะ
ก็ช่วยช่วยสอนอยู่บ้างครับ
โอ้ยอย่างนี้ขอสมัครเป็นนักเรียนของคุณแมทธิวได้มา
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวจัดคอร์สพิเศษเลย
กระสอบทรายน่ารักมากเลย
กระสอบทรายมีหลายรูปทรงนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นกระสอบมาตรฐานก็สามารถเตะต่อยหมัดเท้าเข่าศอกได้ครบอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นใช้ในอีกแบบหนึ่งก็สามารถที่จะเล่นลูกลูกอื่นลูกอัปเปอร์คัตลูกอะไรเงี้ยลูกฮุกลูกเตะก็ลูกนี้ทำมาพิเศษด้วยเพราะว่าจะหุ้มด้วยฟองน้ำอีกทีหนึ่งข้างในเป็นหนังข้างนอกเป็นฟองน้ำเพราะฉะนั้นเวลาเด็กต่อยมันจะไม่เจ็บมันจะนุ่มจะนุ่มพิเศษ
อ่า ค่ะ ไม่เจ็บใช่ไหมคะ ตอนแรกนึกว่าทำเป็นหน้าคนเผื่อว่าสิริโกรธใครจะได้มาต่อยได้อะไรอย่างงี้
เอ อเดี๋ยวเอาหน้าแฟนเก่ามาแปะตรงนี้เลยนะได้ไหน
ว้ายแรงตรงนี้นะ
อ้าวพูดเล่น
พอมาทำค่ายมวยอย่างเงี้ยเลยทราบว่าต่อยอดตอนนี้ทำพิธีกรเกี่ยวกับมวยเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับก็คือทำพิธีกรอ่าเป็นเป็นศึกไทยไฟท์ก็ทำประมาณสองปีแล้วเป็นคนที่ชอบดูมวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่ได้เป็นพิธีกรไทยไฟท์ก็เหมือนว่าได้ดูมวย
ค่ะ ค่ะ
ติดขอบเวทีทุกไฟท์ซึ่งแค่นั้นก็
อืม
happy แล้วแหละ
ค่ะ ลูกค้าส่วนมากที่เนี่ยเป็นใคร
ลูกค้าที่นี่ครับ
นักเรียนนะคะเป็นคนไทยหรือเป็นต่างชาติ
ส่วนมากเป็นคนไทยครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนมากเป็นคนไทยก็จะเป็นคนไทยที่ที่บ้านอยู่ในละแวกนี้
ค่ะ
หรือว่ามาจากที่อื่นในกรุงเทพต่างจังหวัดก็เห็นค่ายเราออกทีวี
ค่ะ
ก็อยากจะมาลองก็อาจจะเห็นถึงสถานที่ที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากที่อื่นก็จะใหญ่นิดนึงแล้วก็ก็ยังใหม่อยู่ก็สะอาดแล้วก็ห้องน้ำเราก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่สำหรับสำหรับค่ายมวย
ค่ะ ค่ะ อย่างที่ทราบกันตอนนี้หลายคนเขาก็ฮิตมาเปิดค่ายมวยนะ
นะฮะ
เห็นแถวแบบทองหลงทองหล่ออะไรก็มีเต็มเลย จุดที่คุณคิดว่าแตกต่างจากค่ายมวยเหล่านั้นคืออะไรอะคะ นอกเหนือจากที่เอ่อเราเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเสริมเงี้ย เรามีตรงจุดไหนอีกหรือเปล่าคะ
ครับ จุดไหนก็ผมคิดว่าเป็นการดูแลลูกค้าที่เราจะเน้นเรื่องของการที่จะชกมวยจริงๆ
ค่ะ อืม
คือไม่ได้เตะเตะเพื่อที่จะเอาแรงให้เหนื่อยให้มีแต่เหงื่อแต่ว่าอยากให้เป็นมวยไทยจริงๆถ้าต้องถูกต้องตามหลักมวยไทยนะครับเราก็รวมไปถึงความสนุกแล้วก็แน่นอนสถานที่ของเราก็ค่อนข้างจะต่างจากที่อื่นน่าจะเป็นหนึ่งในค่ายที่ที่ใหญ่ที่สุดในในกรุงเทพและตอนนี้นะฮะเป็นเป็นอันดับต้นๆเลยแล้วก็จุดอื่นที่เข้ามาอย่างเช่นฝั่งนี้ที่จะมีลูกเล่นเยอะ
ค่ะ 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 อืม
หลากหลายแล้วก็มีครูสอนที่ใส่ใจมากครับ
ค่ะ อืม น่าสนใจมากๆ
สนใจไหม
สนใจมากๆ
สนใจตัวนี้ไหมฮะ
นี่คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือ
นึกว่าที่ซ้อมเต้น
อันนี้คือ สิ่งที่จะทำให้คุณแข็งแรงมากถ้าเกิดคุณเล่นนี้ทุกวันนี่นะ
อะไรคุณเล่นชักเขยอเหรอ
สามอยากลองไหม
ทำอะไรคะ ทำไมเหนื่อยอะคะ เฮ้ย มันต้องท่ามันต้องพลิ้วด้วยใช่ไหมอะคุณแมทธิวคะ
ใช่ครับ
ไหนลองนี้หุยสิริอายเลยอะเดี๋ยวทำไม่ได้อะ
ย่อขาย่อย่อมาย่อมาให้แน่นๆแล้วก็ยกแขนมาสูงๆแล้วตีลงมา
<laughs> คือสิริใส่ส้นสูงนะอ้าว
<laughs>
ไม่ไม่รอดละ
มันไม่ง่ายส่วนมากจะให้พวกผู้ชายเล่นกันก็เป็นอะไรที่
ไม่เล่นดีกว่า
ซ้อมมวยเสร็จแล้วก็อยากจะให้มันเหนื่อยยิ่งกว่าเดิม <laughs> ก็มาอยู่ฝั่งนี้กับครู
ค่ะ อื ม
น้องปอของเราครูปอ
ค่ะ บรรยากาศดีดีขนาดใหญ่มากเลย แปลว่าต้องลงทุนสูงแน่เลย ทำคนเดียวหรือว่ามีหุ้นส่วนคะเนี่ย
มีหุ้นอยู่ด้วยครับมีหุ้นอยู่ประมาณ สองสาม คน
แล้วหุ้นส่วนเนี่ยไม่กลัวทะเลาะกันนะคะ ส่วนมากชอบทะเลาะกันกับหุ้นส่วน
หุ้นส่วนก็ก็คัดมาครับก็คือเอาเฉพาะคนที่เราสนิทมากเราดูแลกันอย่างอย่างทั่วถึงในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
step ต่างๆในการก่อสร้างหรือเงินเงินทุนที่ลงไปก็คือเราก็เปิดเผยชัดเจนมาในทุกขั้นตอนครับ
อืม ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวขอเบรกแป๊บหนึ่งเพราะมีหนึ่งคนนะคะ ที่จะมาแนะนำอะไรเราดีๆนะ เป็นทั้งนักคิดนะ เป็นนักการตลาดด้วยนะคะ คนนั้นก็คือคุณเกรียงไกรกาญจนโภคินนั่นเองนะคะ กับช่วงกูรูยกนิ้วค่ะ
ค่ายมวยแมทคุณแมธทิวน่าสนใจมากๆ ดาราคนหนึ่งซึ่งจับเทรนด์ เทรนด์กำลังมามากคือ เทรนด์ Muay Thai ซึ่งการออกกำลังกายโดยใช้มวยเนี่ยมันมีสีสันมันสนุกขึ้นแล้วมันเป็นสังคมด้วย คือตรงเนี้ยมันเป็นเทรนด์ที่มันกำลังเกิดขึ้นคนเราเนี่ยไปออกกำลังณยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ออกกำลังเพื่อ วัตถุประสงค์เดียวแต่เป็นการออกกำลังเพื่อได้สังคมได้อยู่ในอิงอยู่ในแฟชั่นด้วย วันนี้เนี่ยผมเห็นคนที่ไปออกกำลังเนี่ยซึ่งไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้ชาย วันนี้ผู้หญิงก็ออกกำลังแล้วเทรนด์โยคะเนี่ยมาแรงมาก แต่มาแรง ก็ไม่ได้แปลว่าอยู่ได้นาน มันมีอีกแนวทางก็คือมวยซึ่งเป็นทางเลือกใหม่แล้วการที่ เลือกที่จะทำธุรกิจค่ายมวยซึ่งหลายๆคนมองว่าเออ เอ้ยจะต้องชกมวยกันแบบจริงจังหรือเปล่าวันนี้มวยคือการออกกำลังแล้วการที่ดารามาทำค่ายมวยมวยเนี่ยมันทำให้ มีสีสันเพิ่มขึ้นด้วยแล้วที่สำคัญ เขาไม่ได้มาโดยแฟชั่นแต่เขา insight ของเขาเองเขาเป็นคนชอบมวยอยู่แล้วเขาสอนมวยเองได้ด้วยตรงนี้เป็นการบวกระหว่าง เอาธุรกิจที่กำลังเป็นแฟชั่น กับ insight คือความชอบของเขาเองมาทำยิ่งทำให้ค่ายมวยนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะผมมีความเชื่อว่าธุรกิจอะไรก็ตามที่ทำจาก ความชอบของผู้ประกอบการ ส่วนใหญ่แล้วมักจะประสบประสบความสำเร็จเพราะว่า เขาทำแล้วเขาทุ่มเทเขาตั้งใจจะทำมันจริงๆไม่ได้ทำเพื่อเงินอย่างเดียวนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
มองไปโดยรอบเนี่ยนะคะ สวยมากใหญ่โอโถงมาก นักเรียนก็เยอะแยะมากมาย แต่มั่นใจ ว่ากว่าจะมาเป็นวันนี้ได้ ก็ต้องมีแบบว่าการขลุกขลักอะไรบ้างมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับ
ว่ามาเลยค่ะคุณคะ
<laughs> เรียกได้ว่าเป็นเป็นธุรกิจแรกที่ทำทำเองแบบจริงๆจังๆนะฮะคือที่ผ่านมาก็มีมีหุ้นบ้างหุ้นเล็กหุ้นน้อยหุ้นลมบ้างแต่ว่าที่ได้ลงมือทำจริงๆก็ที่นี่แล้วก็ได้รู้สึกว่าก็เหนื่อยเหลือเกินกับกับกับสิ่งที่ได้เจอในบางช่วงก่อนที่มามามาเปิดได้
อืม ค่ะ
อ่าอย่างแรกก็คือเรื่องก่อสร้าง
อืม
ช้ากว่าที่คิด แล้วก็ก็มีปัญหาในเรื่องของการออกแบบการตกแต่งบ้าง แล้วก็เรื่องของอ่างานที่ไม่ได้ออกมาแบบที่ต้องการ
ค่ะ อืม
สิ่งที่เราเราคิดว่าจะเกิดขึ้นก็ไม่ได้เกิดก็กลายเป็นปัญหาอื่นๆที่เราจะต้องมามารับมือแก้ แล้วก็แล้วก็ปรับปรุงระบบให้มันเข้ากับสิ่งที่เราจะเจอ
แต่ค่ายค่ายมวยนี่ต้องมีระบบอะไรด้วยเหรอคะคุณ มันไม่ได้เหมือนแบบเปิดร้านอาหารแล้วมีการระบบสั่งซื้อสั่งจ้างออกขายทำบิลอะไรอย่างงี้นี่
โอ้ ก็เราเป็นที่แรกที่จะมีระบบไงครับ
อ๋อเหรอคะ
ก็ก็เรียกได้ว่าเป็นค่ายมวยแรกที่ที่มีระบบ
อ๋อมันเก๋ตรงนี้ แล้วระบบส่วนมากเป็นระบบประมาณยังไงอะคะ
ก็มีแต่แต่ ระบบของค่ายมวยก็ก็ต้องมีเรื่องของขายน้ำแน่นอน
อืม
สต็อกนวมผ้าพันมือเสื้อยืดต่างๆกางเกงมวย
อ่าค่ะ
น้ำมันมวยทุกอย่างก็ต้องมีขาย ซึ่งเพราะฉะนั้นก็ระบบขายของก็ก็ต้องมี
ขายของ
รวมไปถึงการบริหาร คนก็คือเรื่องของการดูแลเทรนเนอร์
ค่ะ
ดูแลพนักงานทำความสะอาดคนสวนคนต่างๆที่อยู่ในนี้ก็ก็เป็นอีกในส่วนหนึ่งจริงๆแล้วเห็นประมาณนี้ก็ใช้คนแบบก็ผมเกือบยี่สิบคนนะฮะ
ก็เยอะเนาะ ค่ะ แล้ววิธีการ พี อาร์ ที่จะทำให้มีลูกค้ามาที่นี่เนี่ยทำยังไงอะคะ
คือในช่วงแรกก็จะปล่อยเป็น awareness ก็คือการที่จะออกรายการหรือให้สัมภาษณ์ลงหนังสือพิมพ์ต่างๆสิ่งนี้ผมคิดว่าเราก็ก็ได้เปรียบประมาณนึงก็คือเรื่องที่ผมก็ทำงานในวงการบันเทิงนี่แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างก็เป็น Facebook เป็น Instagram
ค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับแล้วก็คิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราควรจะใช้เป็นประโยชน์
อืม
บางคนเพื่อนๆผมมี follow follower ใน Instagram มัน ห้าแสน คนอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางคน เจ็ดแสน คนสองสามแสนมันมันเป็นอะไรที่เราลง
ค่ะ ก็เป็น awareness สร้าง awareness ที่ดี
ลงรูปไปทีเดียวคนเห็นเป็นล้าน
ค่ะ
ซึ่งก็ก็เป็นส่วนสำคัญในในในยุคสมัยนี้
ค่ะ ถามนิดนึงนี่คันส่วนตัวอยากจะรู้ อย่างสมมติที่อื่นค่ายอื่นเนี่ยเจ้าของค่ายเขาจะเป็นนักมวยเคยผ่านสังเวียนมาอะไรเงี้ยแต่ของเราโอเคเราเป็นนักแสดงเราเป็นคนมีชื่อเสียง
ครับ
เราก็ได้ตรงจุดที่ว่าเรา
นะ
พี อาร์ ได้แต่
ครับ
คนเขาจะไม่คิดหรอกว่าโอ๊ยของนักแสดงจะเป็นตัวจริงได้ยังไงจะไม่ถึงกูจะเรียนได้ดีหรออะไรอย่างเงี้ยไม่
ก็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 คิดได้ก็คิดได้แต่ผมก็ก็บอกไว้ตลอดว่ามันก็เป็นคนละอย่างกันนะอย่างที่บอกไปว่าเรื่องของการที่เป็นนักมวยที่เก่งไม่ได้แปลว่าเป็นครูที่เก่งนะเพราะจะต้องแยกให้ออกในแต่ละส่วนผู้คนบุคคลที่เราเรานำมา
ไม่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็เป็นมืออาชีพทั้งนั้น
ค่ะ
ก็เป็นเป็นคนที่เก่งรู้จักกับ คนในวงการมวยเยอะเจ้าของค่ายทั้งนักมวยทั้งโปรโมเตอร์ทั้งเทรนเนอร์ต่างๆก็จะรู้ว่าใครเก่งด้านไหนใครควรที่จะมามาอยู่กับเรา
ค่ะ
ก็ก็จะคัดมาแล้วแน่นอนฮะ
คือแบบมั่นใจได้ว่าบุคลากรเนี่ยชัวร์ปึก เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
ฮะ
มาที่นี่เนี่ย เขาคัดมาแล้วเฟ้นมาแล้วอืมถ้าเกิดเป็นค่ายมวยเนี่ยอะไรที่จะเป็นแบบ
<laughs> ใช่ครับฮะ
เป็น weak point ของค่ายมวย
weak point ของค่ายมวยก็ก็ก็เรื่องตรงนี้ก็มีส่วนนะเพราะเราก็ขายของเช่นกันก็อาจจะเป็นเป็นไม่ได้อยู่ในปริมาณที่เยอะมากแต่ว่ามันสะสมไปเรื่อยๆก็ก็อาจจะเป็นยอดที่เยอะอยู่เหมือนกันก็ต้องอ่า
ค่ะ ค่ะ อืม สะสมทีละเล็กละน้อย
เออก็ต้อง
ก็วายป่วงได้เหมือนกัน
ก็ต้องดูแลให้ดีครับแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
management ที่ที่อยู่ในค่ายก็คืออ่าจะต้องมีอ่า
ค่ะ
leader อยู่ที่นี่ตลอดเวลาเพราะว่า
อืม
เมื่อมีมีคนเข้ามาอยู่ในครั้งหนึ่งอย่างที่เห็นก็เด็กก็เข้ามาทีละสิบยี่สิบคนอย่างเงี้ย
ค่ะ
การที่เราดูแลไม่ทั่วถึงอ่ะก็อาจจะทำให้คนเขาแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะกลับมาอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีเรื่องของการฝึกคนให้ดูแลคนเป็นกลุ่มให้ให้ได้แล้วก็คุมเด็กให้ได้ซึ่งเด็กก็สมาธิสั้นก็คงจะต้องฝึกกันไปเรื่อยๆให้ให้มันลงตัวแล้วก็ให้ให้ให้สอนไปในทางที่ดีที่สุดอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ก็มั่นใจได้ว่าถ้าเราส่งลูกเล็กๆของเรามาอายุเพียงห้าหกขวบที่นี่ก็มีคนดูแลแน่นอน
ดูแลอย่างดีครับ
อืม มันเปรี้ยวจริงๆ มันรสจริงๆ ทั้งหล่อทั้งเก่งขนาดนี้เนี่ยนะคะ ดิฉันมีอีกหนึ่งคนที่ทั้งหล่อทั้งเก่งเหมือนกัน
ใครเอ่ย
คนเดิมเลยคุณ พี่เมฆเกรียงไกรกาญจนโภคินนะคะ
<laughs>
กับช่วงกูรูยกนิ้
โอ้
ว
ณวันนี้เนี่ย การรบเนี่ย โดยเฉพาะในธุรกิจเนี่ย คนเป็นตัวสำคัญที่สุดการที่เขาได้ทรัพยากรบุคคลที่ดีที่สุดมาประกอบกับคอนเซปต์หรือแนวคิดของการทำธุรกิจได้ดีที่สุดนั่นจะทำให้ธุรกิจของเขาประสบความสำเร็จอย่างในกรณีของคุณแมทธิวเนี่ยดึงเอานักมวยหรือครูมวยที่สอนเก่งๆเข้ามาสอน นั่นจะทำให้ เป็นการตอบอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือไม่ใช่แค่คอนเซปต์ดีอย่างเดียวแต่มีคนที่สอนซึ่งเป็น functional ที่สำคัญที่สุด นั่นคือสิ่งที่เป็น Key Success ที่จะทำให้ โรงเรียนมวยของคุณแมทธิวเนี่ยประสบความสำเร็จ
ไอ้สิริโดนแมทธิวต้อนเข้ามุมอะไรอย่างเงี้ยหรอ
<laughs> จับตีเข่าเลย
โอ้ยตายละแรงตรงนี้อ่ะมาถามต่อ คือมองว่าอยากจะให้ค่ายเนี้ยนะคะ ค่ายคงสิทธาเนี่ยเจริญเติบโตก้าวหน้าไปถึงไหน
<laughs> ครับ ก็หวังว่าจะเป็น ค่ายมวยหรือว่าโรงเรียนสอนมวยไทยที่คนเห็นแล้วก็อยากจะเลียนแบบบ้าง
ค่ะ
ก็คือเราวางคอนเซปต์ไว้ที่เขาน่าจะแตกต่างจากค่ายอื่นๆนะครับแล้วก็อยากจะให้ เป็นโรงเรียนชั้นนำของคนไทยคน
อืม
ที่อยากจะเรียนรู้มวยไทยในสถานที่ที่สบายๆที่จอดรถเยอะห้องน้ำดีสถานที่
ค่ะ
โปร่งโล่ง
อืม
แบบนี้ก็ก็คงจะต้องมาที่คงสิทธาที่เดียวครับ
อืมค่ายมวยในฝันอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ค่ะ
อะไรประมาณนี้
แล้วมองว่าอยากจะมีสาขาอื่นไหมคะเผื่อแบบว่าบ้านสิริไกลมากเลยไม่สามารถมาที่ลาดพร้าวได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ในอนาคตก็ก็เป็นไปได้ครับก็อยากอยู่ถ้าคนที่นี่เต็มแล้วเยอะแล้วแล้วก็อาจจะหาจุดอื่นๆที่เราขยายไปได้แต่อาจจะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอาจจะเป็นต่างจังหวัดก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมอ่ะอย่างนั้นอยากจะให้คุณครูแมธทิวนะคะ หรือว่าเทรนเนอร์แมธทิวเนี่ยฝากนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะรู้สึกอืมอยากจะทำธุรกิจ เป็นธุรกิจค่ายมวยก็ได้อะหรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ก็ผมว่าอย่างแรก ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็ต้องมีเรื่องของอาแรงบันดาลใจ
ค่ะ
แล้วจะต้องอา create ไอเดียขึ้นมาในในการที่เราเราวางทุกอย่างไว้ในหัว
อืม
ต้องเขียนลงมาต้องเป็นต้องจดมาเป็น point จะต้องมีหลาย ๆ หัวมารวมกัน เพื่อที่จะคิดขึ้นมาให้มันให้มันชัดเจน
ค่ะ
แล้วค่อยมามาแก้ไขมาดัดแปลงมาขยายกันที่หลังนะฮะ
อืม
อ่าอีกอย่างที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่เราจะกล้าทำ
อืม
บางคนคิดแล้วคิดอีกวางแล้ววางอีกแล้วก็สุดท้ายก็กลับบ้านนอนแล้วก็ไม่ได้ทำต่อไป
จริงค่ะ
คุณต้องอาคิดแล้วทำจริงครับ ไม่ลองไม่รู้จริงๆ ส่วนตัวผมก็ก็เป็นหนึ่งในคนที่ที่แบบว่าคิดมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือสักที
อืม
จนได้ได้มีอ่าปรึกษากับหลาย ๆ คน
ค่ะ
จนมั่นใจ เฮ้ย นี่แหละถึงเวลา
อืม
จัดไปทำไปก็ได้ออกมาเป็นคงสิทธานี่แหละครับ
ค่ะ อืมมันก็คือความคิดที่จะแบบว่ากล้าที่จะก้าวก้าวแรกออกมานะ จากคุณแมทธิว
ใช่ครับ
แต่ว่ามีอีกหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ กับพี่เมฆเกรียงไกรกาญจนโภคินนะคะ ในช่วงกลับหัวคิดค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมเจอมากกว่านั้นก็คือ ทุกคนมีไอเดียเยอะมากที่จะทำที่จะคิด ทำนู่นทำนี่ ไอเดียเยอะแต่ไม่ยอมลงมือสักที สิ่งที่สำคัญกว่าไอเดียก็คือเมื่อคุณคิดและคุณตกผลึกมันเรียบร้อยแล้ว ลงมือทำเพราะถ้าไม่ทำสิ่งที่คุณคิดคือแค่ความฝันเท่านั้นเอง
สุดยอดครับ
ใช่ไหมเราต้องกลับหัวคิดนะ เราคิดธรรมดาไม่ได้
แน่นอน
จะได้มีมุมมองใหม่ๆนะคะโหวันนี้สิริรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ปลื้มปริ่มมากเลยอะค่ะที่คุณแมทธิวเนี่ยให้โอกาสแล้วก็ให้เวลาสิริมาสัมภาษณ์แล้วก็พาดูค่ายมวยนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ความคิดของคุณแมธทิวเนี่ยเยี่ยมจริงๆนะคะสิริคงต้องขอยกนิ้วให้คุณแมธทิวไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยแล้ววันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแมธทิวมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาสมัครเป็นนักเรียนนะ
เชิญครับ เชิญเลย
และคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามเราได้นะคะเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงสิบห้านาที Modern Nine ที วี นะคะ รายการยกนิ้วให้ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามได้นะคะ ทาง Facebook ของเรา เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ยกนิ้วให้นะคะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ อย่ากลัวค่ะที่จะก้าวไปนะคะ แล้วก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ วันนี้สิริขอลาแล้ว สวัสดีค่ะ